สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะฮะว่ากันด้วยเรื่องของเสานะครับเสา DIY ไม่ว่าจะเป็นเสาส้มในตำนานนะฮะที่มีขายตาม โฮมโปรบ้างโฮมฮับบ้างนะครับหรือแม้กระทั่งเสาแดงนะครับเสาแดงก็ได้จากร้าน มิสเตอร์ DIY ไอ้พวกนี้มันเป็นของ DIY อยู่แล้วนะที่มันเป็นเสาส้มในตำนานแล้วก็เสาแดง นะครับหลายๆท่านก็น่าจะทราบกันทีนี้การ DIY แน่นอนว่ามันก็ต้องมีข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือมันประหยัดข้อเสียก็คือแน่นอนว่ามันไม่แข็งแรงเท่าเสาทาร์ปเสาฟลายชีทแน่นอนตรงที่มันจะมีปัญหานะครับก็คือด้านบนตรงนี้ด้านบนตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้เวลาคุณผู้ชมออกทริปนะทำทำเสร็จแล้ว DIY เสร็จแล้ว DIY เสร็จแล้วนะครับออกทริปนะฮะประมาณสัก สองสาม ทริปแรกไม่เป็นไรสักทริปที่หกที่เจ็ดที่แปดไปเนี่ย มันจะเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมสังเกตเห็นด้านบนไหมว่าตรงหัวน็อตมันมันจะเบี้ยวครับเห็นไหมมันจะเบี้ยว คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้ดีๆนะว่ามันเบี้ยวนะครับ มันเกิดจากการดึงการรั้งนะครับผมระหว่างตัวฟลายชีทกับตัวเชือกนั่นเองเวลามีลมมีฝนนะลมกระพือแบบเนี้ยนะเสามันโยกไปโยกมาแบบเนี้ยนะครับฟลายชีทกับเชือกมันก็รั้งกันไปรั้งกันมาทำให้ตัวนี้มันมันมันเบี้ยวนะครับตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้จะชัดกว่านะครับตัวนี้จะชัดกว่าเห็นไหมมันเบี้ยวเลยเห็นไหมนี่นี่ นี่ครับนี่ครับ เนี่ย ตรงด้านบนเนี่ยมันคือจุดอ่อนที่สุดของเสาฟลายชีทแบบ DIY นะครับตรงเนี้ย นะเนื้อเนื้อพลาสติกมันมันจะน้อยครับมันจะนิดเดียวนะ ต่อให้คุณขันแน่นเท่าไหร่มันก็ยังเหมือนเดิมนะมันก็ยังเบี้ยวเหมือนเดิม มันก็ยังเบี้ยวเหมือนเดิมนะครับ ไม่เกินแบบใช้ไปอีกสัก สี่ห้า ครั้งนะผมว่าขาดแน่นอนครับด้านบนเนี่ยขาดแน่นอนหัวน็อตเนี่ยจะหลุดเลย จะหลุดเลยจากตัวพลาสติกนะครับนี่ฮะมันจะหลุดจากตรงนี้นะหัวน็อตมันจะหลุดเลยอันนี้คือจุดด้อยของเสาประเภท DIY พวกนี้ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันแข็งแรงขึ้นกว่านี้สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือให้คุณผู้ชมไปซื้อตัวนี้มาฮะ นี่ เขาเรียกมันว่าจุกปิดท่อ พี วี ซี นะครับขนาดสี่หุน ไปที่ร้านเลยนะครับแผนกประปานะมันก็มีน่าจะทุกร้านนะครับทุกร้านนะนี่ฮะสี่หุนของ เอส ซี จี นี่ครับอันนี้เป็นหกหุนนะฮะ นี่สี่หุนคือแบบนี้นี่ เห็นไหมครับความหนาของพลาสติกดูนี่ฮะหนามาก ตัวนี้เป็นหกหุนนะอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับหกหุนเนี่ยผม เอ่อเอามาเทียบให้ดูเฉยๆนี่หกหุนนะครับไม่ได้ใช้นะ เราใช้แค่สี่หุนก็พอนะครับนี่ตัวนี้ ยี่ห้อ เอส ซี จี นะครับราคาต่อตัวก็ประมาณสี่บาทเองฮะถูกมาก โอเคหลังจากที่ซื้อมาแล้ว สี่ สี่ สิบหก นี่ ซื้อมาเรียบร้อยสี่ตัวสิบหกบาทนะฮะวิธีการทำก็คือหนึ่งนะครับให้คุณผู้ชมเจาะคุณผู้ชมต้องมีสว่านนะต้องมีสว่านเจาะเจาะตรงกลางตรงนี้นี่นี่เพื่อที่จะร้อยตัวน็อตนั่นเองนะครับตัวน็อต เนี่ยเจาะแบบนี้ร้อยตัวน็อตสอง ต้อง มีสองต้องมีเลื่อย เลื่อยตัวไอ้พลาสติกสีดำเนี่ยออกให้หมดเลย ให้เหลือแต่ตัวสีส้มๆเนี่ยที่มันเป็นเหล็กเนี่ยฮะเนี่ยตัวสีดำด้านบนต้องเลื่อยออกให้หมดนะครับแล้วก็อย่างที่สามคุณผู้ชมก็ต้องมีกาวนะครับเป็นกาวร้อนก็ได้กาวร้อนกาวตาช้างอะไรก็ได้เพราะเพราะว่าเวลาใส่เข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วเราก็จะมีใส่กาวนิดนึงนะครับให้มันพออยู่แค่นั้นเองไม่ไม่ต้องแน่นมากก็ได้สุดท้ายเราไปกางเต็นท์นะครับเราไปขึงทาร์ปเราไปขึงเชือก น้ำหนักมันก็จะกดลงแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมเนี่ยมันจะน้ำหนักมันจะกดลง ให้มันพออยู่ก็พอเดี๋ยวเครื่องมือผมไม่มีนะเดี๋ยวยืมพี่ข้างบ้านไปก่อนแล้วกันมีสว่านกับเอ่อเลื่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีกาวร้อนนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่รู้จักที่ซื้อก็ไปซื้ออันนี้ก็ได้ฮะเซเว่นนะครับเซเว่นมีกาวร้อนขายทีนี้เดี๋ยวเริ่มทำกันดีกว่า ถึงขั้นตอนนี้ผมก็ให้พี่ชายแนะนำนะครับว่าจะทำยังไงดีที่แรกว่าจะใช้เลื่อยในการเลื่อยนะครับแต่พี่ผมบอกว่าใช้ประแจก็ได้ครับผมใช้ประแจหมุนนะครับตัวด้านบนที่มันเป็นพลาสติกอ่ะมันจะออกง่ายกว่าการเลื่อยนะฮะอ่าผมก็แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่ช่างว่าจะทำยังไงให้ เอาที่สะดวกแกครับแกก็เลยใช้วิธีนี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นประแจคอม้านะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่ในคลิปนะ มันจะเป็นประแจที่ยาวกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับนี่ฮะบิดแป๊บเดียวออกแล้วครับนี่ ตรงหัวมันก็จะเป็นแค่แบบนี้ครับมันก็จะเป็นพลาสติกแค่นี้เอง นะฮะแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าจะถนัดแบบไหนนะ คุณผู้ชมจะเลื่อยออกก็ได้หรือว่าทำแบบที่ผมทำก็ได้ นี่ครับบิดแป๊บเดียวเห็นไหมออกแล้วเนี่ยโอ้โหง่ายมากเลย นะครับอ่าดูอีกอันหนึ่งดูฮะบิด แป๊บเดียว อ่าตัวนี้อาจจะแน่นนิดนึงนะครับอ่าลองใหม่ลองใหม่ นี่ออกแล้วฮะ เห็นไหมง่ายมากเลย ต่อมาก็เจาะตัวท่อ พี วี ซี นะครับเจาะตรงกลางนะ วิธีการเจาะก็ง่ายๆครับผมคุณผู้ชมก็วัดเลยนะครับวัดระหว่างน็อตกับดอกสว่านนะให้มันเท่ากันแค่นั้นเองนะครับขนาดน็อตกับขนาดดอกสว่านให้เท่ากัน เสร็จแล้วก็เจาะตรงกลางแค่นั้นเองครับครบสี่ตัวก็เป็นอันเสร็จนะ พอเจาะเสร็จก็เดี๋ยวลองเทสดูนะครับลองเอาน็อตตัวผู้น็อตตัวเมียขันดู ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อ่าโอเคใส่ได้พอดีครับนี่ฮะ แล้วก็เอาแหวนลองสักหน่อย เสร็จแล้วก็ขันโอเคครับเรียบร้อย นี่ฮะง่ายๆ เสร็จไปหนึ่งตัว นี่ หลังจากที่ถอดออกแล้วผมจะให้ดูข้างในนะครับผมนี่ฮะ มันเป็นเหล็กนะครับมันเป็นเหล็กนะเสาแดงก็จะเป็นเหล็กนะครับ เสาส้มก็เหมือนกันนะครับเสาส้มก็จะเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับ อ่าไม่ต่างกันส่วนวิธีการก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าจะเอาแบบไหนนะครับหนึ่งก็จะเป็นเลื่อยนะเลื่อยตรงหัวที่เป็นพลาสติกออกเลยนะครับหรือวิธีที่สองทำแบบเหมือนผมทำก็ได้ก็คือใช้ประแจที่ที่พี่ผมทำคือประแจคอมานะครับก็หนีบแล้วก็ค่อยๆบิดออกบิดออกคุณผู้ชมสะดวกแบบไหนก็ตามสบายเลยนะครับได้ทั้งสองแบบนะตรงนี้ก็คือตัวที่เจาะแล้วใช่ไหมครับมันอาจจะมีขุยๆอยู่ตรงขอบๆนะครับ ก็อาจจะต้องใช้วิธีแบบว่าหามีดหรือว่าหากรรไกรหรืออะไรก็ได้นะครับที่มัน มีความแหลมคมนิดนึงนะฮะนี่ฮะ เซาะออกด้านข้างๆนี่ฮะ ให้มันเรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้นะอ่าตอนนี้คุยคุยมันหายไปแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาน็อตออกมานะครับนี่ อ่าหมุนออก นี่ครับน็อตตัวเดิมนะใส่แหวนเข้าไปสักชั้นหนึ่งแล้วกัน นี่ตัวที่เราเจาะมาเมื่อกี้ นี่ นะใส่แล้วก็ออกมาแบบนี้โผล่มาแบบนี้เสร็จแล้วผมก็ลองแหวนอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ขัน โอเคประมาณนี้เสร็จแล้วผมก็จะ ใช้ครีมนะครับเพื่อเพิ่มความแน่น สักหน่อยสุดขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นเทปพันสายไฟนะพันรอบๆตัวเกลียวตัวนี้นะ ป้องกันแบบว่าเชือกฉีกขาดนะเดี๋ยวคมของเกลียวมันจะทำให้เชือกฉีกนะครับก็เลยต้องใช้ เทปพันสายไฟสีดำ ช่วยไว้แบบนี้นะครับโอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย พอเสร็จแล้วหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเสาส้มนะครับทีนี้เราก็จะเอาปลายที่เราทำไว้สักครู่นี้มาเสียบดูอ่าลองเสียบดูนะ มันพอดีจนเกินไปครับคุณผู้ชมเห็นไหม เนี่ยมันพอดีเกินไป เสียบแล้วมันพอดีเกินไป มันมันไม่มีแรงฝืดครับข้างในทีแรกผมว่าจะจะแบบว่าไปซื้อกาวร้อนจากเซเว่นมามาหยอดนะครับอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วนะครับใช้ตัวนี้ดีกว่าใช้เทปพันสายไฟนี่แหละง่ายๆเพื่อเพิ่มความฝืดแค่นั้นเองฮะให้มันฝืดสักนิดสักหน่อยก็พอนี่ <laughs> เห็นไหมง่ายๆเลย อ่าหลังจากนั้นรอบที่สองนะครับลองดูว่าจะเป็นยังไงฝืดขึ้นไหม โอ้โหฝืดครับฝืด ฝืดจนแน่นโอเคอันนี้คืออย่างที่ต้องการ โอเค เรียบร้อยนะครับนี่ ขอแค่มันฝืดสักหน่อยก็พอครับเรียบร้อยครับ นี่คือหน้าตาของเสาส้มที่ เสริมความแข็งแรงด้วยท่อ พี วี ซี ตัวนี้นะ อ่าเป็นไงบ้างหน้าตาก็จะประมาณนี้ถ้าไม่สวยก็ ซื้อสเปรย์สีดำนะมาพ่นนะถ้าถ้ามันไม่สวยนะถ้าคุณผู้ชมมองว่ามันเออด้านบนมันเด่นจนเกินไปอะไรแบบนี้นะต้องเสียเงินเพิ่มนะ ซื้อกระป๋องสเปรย์มาพ่นนะครับอาจจะเป็นสีดำก็ได้อ่ะทีนี้เดี๋ยวลองทำตัวเสาแดงดูบ้าง ว่าสามารถใช้ตัวนี้ตัวเดียวกันกับตัวเสาส้มได้หรือเปล่า มาดูตัวที่สองครับเสาแดงนะครับทำเหมือนเดิมนะนี่ ก็ถอดออกจากตัวเก่านี่แหละนะครับ อ่า เอาแหวนออกนะครับ เสร็จแล้วก็เอาแหวนใส่ เสร็จแล้วก็ เข้าไปในช่องอ่าด้านออกมานะครับเอาแหวนใส่อีกสักชั้นหนึ่งปึ๊บนี่ เสร็จแล้วก็น็อตตัวเมีย ขันเข้าไป หลังจากนั้นใช้ครีมครับ เพิ่มความแข็งแรง นะ โอเค โอเค เทปพันสายไฟ ตัวที่สองเรียบร้อย อ่าโอเคทีนี้เสาแดงมา เสาแดงนะครับ แล้วก็ใช้ผมใช้เทปพันสายไฟนี่แหละง่ายดีนะฮะ เพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะ นี่ง่ายๆ โอ้โห แน่น แน่นมาก นี่คือสิ่งที่ต้องการให้มันแน่นๆเข้าไว้ นี่นะ ไม่ว่าจะเป็นเสาแดงหรือว่าเสาส้ม หลักการทำงานเหมือนกัน เพราะว่าขนาดเหมือนกัน ใส่ได้เหมือนกันนะครับ เพิ่มความแข็งแรง นี่ เป็นไงบ้างคุณผู้ชมผมว่ามันเด่นเด่นนะ ด้านบนนะ ที่มันเป็นสีฟ้าๆอย่างเงี้ยเด่นเด่นนะ ถ้าใครซีเรียสก็อย่างที่บอกนะ หาสเปรย์กระป๋องนะครับ สีดำก็ได้มาพ่นนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมทั้งสี่ต้นโอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้นะอ่าอย่างที่ผมบอกนะว่าใช้ใช้ไปแล้วเนี่ยด้านบนมันจะงอนะครับ ถ้าเป็นตัวเดิม แต่ว่าเป็นตัวนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละนะครับ คือเนื้องานมันหนามากนะท่อ พี วี ซี มันหนามาก สู้แดดสู้ลมสู้ฝนได้สบายๆ เพิ่มความแข็งแรงให้กับเสา DIY ของเรา ถ้าคุณผู้ชมเพิ่งเริ่มทำ DIY เสาอย่าเพิ่งทำขั้นตอนนี้ก็ได้นะครับ ใช้ใช้ไปก่อน ให้แบบตัวด้านบน ตัวน็อตด้านบนมันมันเบี้ยวซะก่อนแบบที่เอ่อเป็นเหมือนผมในต้นคลิปนะครับ พอไอตัวน็อตด้านบนมันเบี้ยวแล้วเนี่ยค่อยทำวิธีผมก็ได้ ไม่ต้องรีบทำนะครับ ใช้ไปก่อนใช้ไปก่อนนะครับ เมื่อไหร่ที่น็อตมันเบี้ยว เมื่อนั้นแหละค่อยทำวิธีนี้ ก็เป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับเสา DIY ของเรา จะได้ใช้กันยาวๆ โอเค หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ